จริงๆพี่ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะนะคะค่อนข้างเยอะและหลายที่แล้วก็มาสะดุดกับที่นี่นะคะคือด้วยเรื่องแรกเลยเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วนแล้วก็บรรยากาศในการเข้าใช้บริการแล้วก็ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะเลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ นางสาวเบญจมินทร์อินทรสุขนะคะปกติดีค่ะไม่มีอาการบวมอักเสบหรือว่ามีผลข้างเคียงใดๆเลยค่ะก็ปกติดีคุณหมอก็น่ารักค่ะอัธยาศัยดีแล้วก็มือเบาเป็นกันเองกับคนไข้ค่ะก็มีความกังวลอยู่ค่ะว่าจะเจ็บไหมจะอักเสบไหมจะมีผลข้างเคียงไหมเพราะว่าต้องออกปฏิบัติราชการตลอดมีบ้างนิดหน่อยตอนฉีดยาชาค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บมากอะไรเป็นธรรมชาติของการฉีดยาชาค่ะคุณหมอมือเบามาก แล้วก็ดูแลใส่ใจคนไข้ดีมากประทับใจค่ะ การบริการดีมากค่ะใส่ใจลูกค้าดีมากกับที่อื่นที่เคยทำฟันมาอะไรมาเนี่ยในโซนของพิจิตรในโซนของนครสวรรค์เนี่ยเสียเงินเกือบเทียบเท่ากันนะคะ แต่ว่าที่อื่นไม่ได้ใส่ใจดูแลลูกค้าเทียบเท่ากับคลินิกที่นี่ค่ะ